ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดแคว้นหยานตอนที่แปด ฟ่านฉีก็นั่งอยู่เงียบๆไม่ได้ถามอะไรพวกเขาเพราะเขาไม่ต้องการรู้ลึกไปมากกว่านี้อีกอย่างเขาก็รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอูเสียหรือเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวนางทุกคนต่างก็มีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาและถ้าพวกเขาทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องการบอกเขาว่ากำลังจะทำอะไรเขาก็คิดว่าทุกคนต้องมีเหตุผลของตัวเองที่ทำแบบนั้น ฟ่านฉีจึงหันไปมองฟ่านจั่วช้าๆเมื่อเห็นรอยยิ้มที่ออกมาจากหัวใจของน้องชายอย่างแท้จริงแล้วเขาก็รู้สึกดีใจและมีกำลังใจขึ้นพวกเจ้าคุยกันไปนะข้าต้องไปพบกับท่านมหาอำมาตย์ ฟ่านฉีลุกขึ้นยืนเขาเกรงว่าอูเสียกับคนอื่นๆอาจจะไม่สะดวกใจที่จะพูดคุยกันถ้าเขายังอยู่ที่นั่นเขาจึงหาข้ออ้างออกไป หืมมหาอำมาตย์หรอพี่ใหญ่จะไปหาเขาทำไมฟ่านจัวถาม มหาอำมาตย์ของแคว้นหยานเป็นตำแหน่งที่มีบทบาทสำคัญตำแหน่งหนึ่งเขาได้รับความเคารพอย่างสูงจากผู้คน ทั้งชื่อเสียงและสถานะของเขารองจากจักรพรรดิเท่านั้นแถมยังสูงกว่าองค์รัชทายาทที่เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ซะอีกแต่มหาอำมาตย์แทบจะไม่เข้าไปก้าวก่ายกิจการการเมืองของแคว้นหยานเลยเขาเพียงแค่ปรากฏตัวยามจำเป็นเท่านั้น ถ้าจักรพรรดิแห่งแคว้นหยานคือผู้ที่มีอำนาจในการปกครองแคว้นมหาอำมาตย์ก็คือผู้นำทางด้านจิตใจซึ่งเป็นที่รักและเคารพของผู้คนเป็นอย่างมาก ฟ่านฉีก็ตอบฟ่านจัวพร้อมกับหัวเราะว่าผู้อาวุโสฉิงหยวนเซินมอบจดหมายให้ข้าฉบับหนึ่งก่อนออกเดินทางเพื่อให้ข้าส่งมันมาให้ท่านมหาอำมาตย์ ฟ่านจัวก็พยักหน้าเป็นการตอบรับและไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม พวกเขาทุกคนได้เดินทางออกมาจากสำนักศึกษาเฟิงหัว ทำให้ตอนนี้ผู้อาวุโสชิงหยวนเซินกับกู้หลี่เชียงเป็นผู้ดูแลสำนักศึกษาอยู่เนื่องจากสำนักศึกษาเฟิงหัวเพิ่งจะผ่านความยุ่งยากวุ่นวายมาฟ่านฉีจึงเชิญให้ชิงหยวนเซินอยู่ที่สำนักศึกษาเฟิงหัวชั่วคราวซึ่งเขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ ในตอนนั้นเมื่อเห็นฟ่านฉีจากไปแล้วเฟยหยานก็ลูบคลางพลางกล่าวว่าถ้าข้าจำไม่ผิดมหาอำมาตย์ของแคว้นหยานดูเหมือนจะแซ่ฉิงนะ พร้อมกับที่ดวงตาของเขาหันไปมองอูเสืออย่างมีความหมาย แม้ว่าแซ่ฉิงจะไม่ได้หายากมากมายอะไรนัก แต่เรื่องที่ผู้อาวุโสฉิงหยวนเซินให้ฟ่านฉีไปส่งจดหมายแก่มหาอำมาตย์ของแคว้นหยานและที่พวกเขามีแซ่ฉิงเหมือนกันนั้นก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงให้คนโยงพวกเขาเข้าด้วยกันได้ มหาอำมาตย์ของแคว้นหยานชื่อว่าฉิงอยู่ใช่ไหมอูเสียถาม เฟยหยานก็พยักหน้าเป็นการตอบรับ แต่ช่างเถอะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผู้อาวุโสฉิง เราไม่ควรสืบสาวไปมากกว่านี้หรอก แต่อย่างน้อย นี่ก็เป็นการยืนยันกับเราแล้วว่า มหาอมาตย์ฉิงหยูไม่ใช่ศัตรูของพวกเรา ฟานจัวพูดด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าในจดหมายของผู้อาวุโสฉิงเหยินเซินนั้นเขียนอะไรเอาไว้ แต่ถ้าเขามอบให้กับฟ่านฉีส่งจดหมายนี้ด้วยตัวเองแล้วก็ เขาก็เชื่อมั่นว่าฉิงหยวนเซินมีจุดมุ่งหมายส่วนตัวบางอย่าง อย่างเช่น การขอให้มหาอมาตย์ชิงหยูคอยดูแลปกป้องพวกเขาหรืออะไรทำนองนั้น <coughs> แต่ข้าได้ยินมาว่ามหาอมาตย์ของแคว้นหยานงดงามน่าหลงไหลมาก เชียวชูพูดขึ้นทันควัน ใบหน้าเจือสีชมพูจางๆ เฟยหยานก็ชำเลืองมองเชียวชูด้วยสายตารังเกียจ เฮ้ย เวลาเจ้าโง่นี่เห็นคนหน้าตาดีทีไร ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง มันก็จะทำหน้าเป็นลูกหมาป่วยแบบนี้ทุกทีเลย ก็ว่ากันว่าเขาดูงามมากอยู่นะ เห็นว่ากันว่าเขามีใบหน้าที่งดงามที่สุดในแคว้นหยาน แต่อย่าไปพูดแบบนี้ข้างนอกล่ะ มหาอมาตย์ไม่ชอบให้คนพูดถึงเรื่องหน้าตาของเขา เฟยหยานเตือน อืม ข้าไม่ทำหรอกหน้า ผู้ชายที่ไหนจะชอบให้คนมาบอกว่าเขาสวยกันล่ะ เชียวชูบ่นพึมพำ ส่วนอูเสียก็นั่งฟังอยู่เงียบๆ และเมื่อนางได้ยินเรื่องความงดงามของฉิงหยู นางก็หันไปมองอูเหยาที่อยู่ข้างๆนางโดยไม่ทันได้คิด สายตาเย็นชาเล็กๆของนาง พินิจพิเคราะห์ใบหน้าที่สมบูรณ์แบบของเขาอย่างละเอียด อาจเป็นเพราะว่าสายตาของอูเสียนั้นเห็นได้ชัดจนเกินไป แม้กระทั่งเชียวชูกับคนอื่นๆก็ยังสังเกตเห็น น้องอูเสียไม่ต้องจ้องขนาดนั้นก็ได้ ข้ากล้ารับรองเลยว่า นายฉิงอยู่อะไรนั่นน่ะ ไม่มีทางหน้าตาดีเท่าพี่ใหญ่จินของเราหรอก เขาไม่เคยเห็นใครงดงามไปกว่าอูเหยาอีกแล้วในชีวิตนี้ ถ้ามีคนบอกเขาว่ามีคนที่ดูดีกว่าอูเหยา เขาก็คงไม่อาจจินตนาการได้ว่าคนผู้นั้นจะเป็นสัตว์ประหลาดชนิดใดกัน อูเสวียถึงกับสะดุ้ง นางรีบเบนสายตาออกมาทันที และก้มหน้าลงจิบชาของตัวเอง แต่ความพยายามปกปิดอย่างชัดเจนนี้ กลับยิ่งทำให้อูเหยาเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และนั่นก็ทำให้เขาหัวเราะออกมาเบาๆอย่างมีความสุขยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบแปด โรงประมูลพูดอัคคี ตอนที่หนึ่งหลังมื้ออาหารกลางวัน พวกเขาทุกคนต่างก็แยกย้ายกันไป เมื่อมาที่เมืองหลวงของแคว้นหยาน เฟยหยานจึงรวบรวมแหล่งข่าวเพิ่มขึ้นอีก โดยในช่วงก่อนศึกประลองวิญญาณจะเริ่มขึ้น เขาก็จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเพิ่มต่อไปอีก นอกจากข้อมูลขององค์รัชทายาทแคว้นหยานแล้ว เขาได้สืบค้นเกี่ยวกับสำนักศึกษาต่างๆ ที่เข้าร่วมศึกประลองวิญญาณในปีนี้อีกเล็กน้อยด้วย ในเวลาสั้นๆที่พวกเขาทานอาหารกัน ข่าวเรื่องสำนักศึกษาเฟิงหัวส่งคนมาแค่สิบคน ก็กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว คนมากมายที่คิดไปแล้วว่าสำนักศึกษาเฟิงหัวตกต่ำลงไปในปีนี้ เมื่อได้ยินข่าวนั้นก็ยิ่งแน่ใจว่าพวกเขาคิดถูก หลังจากที่ทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้ว อูเสวียก็ไม่ได้อยู่แค่ในโรงเตี๊ยม เพราะแคว้นหยานเป็นแคว้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนี้ ทรัพยากรที่พวกเขามีเป็นสิ่งที่แคว้นอื่นๆไม่อาจเทียบได้เลย และในเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในแคว้นหยาน ก็ย่อมมีสถานที่ที่เมืองอื่นๆไม่อาจเทียบได้เช่นกัน ตามข้อมูลของเฟยหยาน อูเสวียได้รู้มาว่า เมืองหลวงแคว้นหยาน มีโรงประมูลภูตอัคคีที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันถูกเปิดโดยพ่อค้าที่ร่ำรวยที่สุดของแคว้นหยาน และสามารถพบได้ทุกเมืองในแคว้นหยาน โดยมีสาขาใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ในเมืองหลวง พวกมันมีสินค้าหายากและไม่ธรรมดาทุกชนิดมากมายจนนับไม่ถ้วน เป็นสถานที่ที่โรงประมูลชาหลีเล็กๆไม่อาจคิดฝันไปเทียบเคียงได้เลย แม้ว่าพวกเขาจะเจอปัญหายุ่งยากวุ่นวายมากมายมาตลอด แต่อูเสวียก็ไม่ลืมยาที่เหยียนบุกุยต้องการ ในการปรุงยาให้สำเร็จนั้น อย่างแรกเลย นางต้องรวบรวมสมุนไพรที่ต้องการให้ได้ก่อน ดังนั้น นางจึงสนใจไปโรงประมูลภูตอัคคี และอยากจะไปดูว่าพวกเขามีสมุนไพรที่นางต้องการหรือไม่ เนื่องจากเมืองหลวงแห่งนี้ มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามามากมายมหาศาล ทั่วทั้งเมืองจึงมีโรงประมูลมากมายทั้งเล็กและใหญ่ โดยมีโรงประมูลภูตอัคคีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเปิดทำการทุกวัน ทำให้ทุกคนไปเลือกสินค้าที่ต้องการได้ทุกเมื่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวัน เมืองหลวงของแคว้นหยานเต็มไปด้วยผู้คนเบียดเสียดพลุกพล่าน มองไปทางไหนก็มีผู้คนอยู่เต็มไปหมด เนื่องจากศึกประลองวิญญาณใกล้เข้ามาแล้ว เมืองหลวงจึงเต็มไปด้วยคนจากสำนักศึกษาต่างๆมากมาย และคนที่มาจากตระกูลที่มีอำนาจอื่นๆ ที่มาค้นหาคนที่มีศักยภาพที่จะดึงเข้าร่วมกับพวกเขา ทุกคนต่างพากันมาชุมนุมที่เมืองหลวง เพื่อรอคอยการประลองที่จะเริ่มต้นขึ้น ทำให้เมืองล้นทะลักไปด้วยผู้คน ส่วนเรื่องเจตนาของตระกูลที่มีอำนาจต่างๆนั้น ทางแคว้นหยานมักจะนิ่งเฉยอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะปล่อยให้คนอื่นมาคว้าตัวศิษย์ที่มีพรสวรรค์ที่พวกเขาจับตามองไปได้ตามใจชอบ แต่เป็นเพราะแคว้นหยานมั่นใจมากว่าไม่ว่าพวกเขาจะเข้าหาใคร คนผู้นั้นก็จะไม่มีวันปฏิเสธคำชวนของพวกเขา นั่นคือความมั่นใจของผู้ที่มีอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนั่นเอง อูเสวียก็เดินตามแผนที่ที่เฟยหยานให้นางไว้ นางผ่านถนนใหญ่และตรอกซอกซอยเล็กหลายแห่ง เพื่อตรงไปยังโรงประมูลภูตอัคคี ซึ่งข้างๆนางก็มีร่างสูงเพรียวร่างหนึ่งตามมาติดๆ น้องอูเสวียมีของที่อยากซื้องั้นหรือ อูเหยาถามด้วยรอยยิ้ม พลางมองไปยังอูเสวีย ดูเหมือนว่าช่วงนี้เขาจะไม่มีอะไรทำ ก็เลยทำตัวติดอูเสวียตลอด มีไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่เขาหายตัวไป ซึ่งก็แค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งอย่างรวดเร็ว อูเสวียก็ไม่เคยถามถึงการหายตัวไปของเขา แม้ว่านางจะได้กลิ่นเลือดจางๆจากตัวเขาทุกครั้งก็ตาม นางแค่ขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ก็ยังคงนิ่งเงียบ ข้าอยากได้สมุนไพรบางอย่าง อูเสวียตอบ หืม เจ้าจะปรุงยาอีกแล้วหรอ อูเหยาถาม พลางหรี่ตามองอูเสวีย ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ เขาได้กลิ่นสมุนไพรเบาบางออกมาจากตัวนางอยู่เสมอ ช่างแตกต่างจากกลิ่นแป้งหอมฉุนๆที่พบได้ทั่วไปในตัวผู้หญิงโดยสิ้นเชิง และแตกต่างจากกลิ่นหอมหวานเอียนของดอกไม้นานาพันธุ์ อูเสวียมีกลิ่นเฉพาะตัวของนาง เป็นกลิ่นขมจางๆ ซึ่งในตอนแรกอาจจะชวนกระอักกระอ่วนเล็กน้อย แต่เมื่อชินแล้วก็จะค่อยๆชอบมากขึ้น และรู้สึกสบายเป็นอย่างมาก